สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ วันนี้เนี่ยจะถึง หัวข้อ ในการหารากของสมการที่มีมากกว่า หนึ่งตัวแปรละนะครับ ก็อันนี้จริงๆควรจะเรียกว่าเป็นรากของระบบสมการมากกว่านะครับ วิธีที่จะพูดถึงใน ในบทนี้เนี่ยในในเรื่องนี้เนี่ย จะพูดแค่สองวิธีนะครับ ก็คือ one point iteration กับ Newton Raphson นะครับ วิธีสองวิธีที่พูดถึงเนี่ยจริงๆมันจะใช้แก้ระบบสมการที่เป็น เชิงเส้นหรือไม่เชิงเส้นก็ได้นะครับ สมการที่เรียกว่าเป็นสมการเชิงเส้นเนี่ยหมายความว่าตัวแปรต้นทุกตัวในระบบสมการเนี่ย จะเป็น มีกำลังไม่เกินหนึ่งนะครับ แต่ก็มีข้อแม้ว่าตัวแปรที่ไม่เกินหนึ่งนั้นเนี่ยห้าม คูณกันหรือหารกันนะครับ แล้วก็ห้ามอยู่ใน ฟังก์ชัน ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e ยกกำลังจะเป็น ln จะเป็น log จะเป็น sin cos เป็นฟังก์ชันตรีโกณอะไรเงี้ยต้องต้องไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือต้องเป็น ตัวแปรกำลังหนึ่งที่อยู่โดดๆเลยนะครับ ทีนี้ ส่วนสมการที่ไม่เชิงเส้นก็คือบรรดาที่ไม่ใช่สมการเชิงเส้นนั่นแหละนะครับ สองวิธีที่จะกล่าวถึงเนี่ยมันสามารถแก้สมการที่เป็นเชิงเส้นหรือไม่เชิงเส้นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ตัว ระบบสมการเชิงเส้นมันจะมีวิธีเฉพาะอยู่กลุ่มหนึ่งเลย ซึ่งเราจะพูดถึงในบทถัดไปทั้งบทเลยนะครับ ก็ทีนี้เราเข้าตัวสองวิธีนี้ก่อนนะครับ วิธีแรกที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือ one point iteration นะครับ ตัวอย่างที่ใช้ในการอธิบายหลักการของวิธีเนี่ยจะยกตัวอย่างในกรณีที่มีสอง สองสมการสองตัวแปรเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีสมการอยู่สองสมการสองตัวแปรนะครับ ทีนี้หน้าที่แรกของเราก็คือเราจะต้องจัดรูปสมการก่อนนะครับ ให้เป็น fxy เท่ากับศูนย์แล้วก็ fxy เท่ากับศูนย์นะครับ คือสองสมการนี้ต้องจัดให้มันไปกองอยู่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ให้อีกข้างหนึ่งมันว่างๆไว้อีกก่อนนะครับ ขั้นถัดไป เราก็ต้องจัดรูปสมการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจัดรูปให้สมการหนึ่งเนี่ยมี x อยู่โดดๆที่เหลือโยนไปไว้อีกข้างหนึ่ง อีกสมการนึงก็คือจัดให้ y อยู่โดดๆแล้วก็โยนที่เหลือไปไว้อีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะคล้ายๆกับ กรณีตัวแปรเดียวแหละครับ เดี๋ยวผมย้อนไปให้ดูกรณีตัวแปรเดียวนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ครับก็คือ เราจัด x เท่ากับ gx ใช่ไหมครับแต่ว่า ในกรณีที่เป็นสองตัวแปรเนี่ยหรือว่าหลายตัวแปรเนี่ยมันก็ต้องจัดหลายสมการหน่อยนะครับอย่างกรณีสองตัวแปรมันก็จะต้องมี x โดดๆอยู่สมการหนึ่งแล้วก็ y โดดๆอยู่สมการหนึ่ง ครับอย่างตัวอย่างเนี่ยสมการสมมติเรามีระบบสมการ สองสมการสองตัวแปรแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ linear อยู่แล้วนะครับไม่ไม่เป็นสมการเชิงเส้นอยู่แล้วเพราะว่า ตัวนี้มันยกกำลังสองนี่ยกกำลังสามนะครับ นี่กำลังหนึ่งก็จริงนะแต่มันคูณกันอยู่อย่างนี้นะครับในนี้กำลังหนึ่งก็จริงแต่หารกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ linear นะครับ คราวนี้สมมติผมก็จัดรูปนะครับสมมติผมจะใช้สมการนี้ สมการแรกเนี่ย จัดเป็นรูป x เท่ากับ gxy นะครับ ถ้าผมยึด x ตัว นี้เป็นหลักนะครับ ผมจะจัดสมการได้แบบนี้ นะครับก็คือย้ายที่เหลือไปไว้อีกข้างหนึ่งทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าผมใช้ x ตัวนี้เป็นหลัก x ยกกำลังสองนี่นะครับผมก็ย้ายที่เหลือไปอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วผมก็ต้องถอดรูทมัน นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่างเงี้ยมันก็จัดได้สองรูปแบบนะครับส่วนสมการล่างเนี่ยถ้าผมจะใช้หา y เนี่ย มันมี y อยู่สองตำแหน่งใช่ไหมครับผมก็จัด y เท่ากับ h x y เนี่ยได้สองแบบเหมือนกัน นะ ถ้าผมยึด y ตัวกลางเป็นหลักเนี่ยผมก็จะจัดรูปได้แบบบรรทัดบน ถ้าผมยึด y ตัวแรกเป็นหลักเนี่ยผมก็จัดได้อย่างสมการที่สองเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหน อย่างตรงนี้เนี่ยเราจับได้กี่คู่แล้วครับถ้าเราใช้ x ตัวแรก ถ้าเราใช้ x เท่ากับ g x y อันแรกเราจับคู่ y เท่ากับ h x y ได้สองอันใช่ไหมครับ ถ้าผมใช้ x อันที่สองนี้ผมก็จับคู่ y ได้อีกสองอันเพราะนั้นจริงๆตรงนี้สี่คู่ละนะครับ ถ้าเอาใหม่ผมเอาสมการบน จัดรูปเพื่อหา y ผมจะจัดได้อีกหนึ่งรูปแบบใช่ไหมครับ ถ้าผมเอาสมการล่างยึด x ตัวนี้เป็นหลักแล้วผมใช้ในการหา x ผมก็จัดได้อีกหนึ่งรูปแบบนะเพราะผมใช้อันบนหา y ใช้อันล่างหา x ผมก็จะได้อีกคู่หนึ่งละ ก็แปลว่า คู่นี้สมการสองอันนี้ผมสามารถจัดรูป x เท่ากับ gxy กับ y เท่ากับ hxy เนี่ยได้ทั้งหมด ห้าคู่ นะครับเพราะจริงๆมันจัดได้หลายรูปแบบ นะครับแล้วบางรูปแบบก็จะคิดออกบางรูปแบบก็จะ คิดไม่ออกด้วยนะก็ อันนี้ต้องต้องลองอย่างเดียวครับไม่ไม่ไม่รู้จะทดสอบยังไงนะก็คือต้อง ลองดูว่าจับคู่แบบไหนแล้วมันถึงจะ convert นะครับ อ้าวนี่ผมอธิบาย นอกเรื่องเยอะแล้วนะ เอ่อ เอาใหม่นะครับ ทบทวนใหม่นะจัดจัดรูปสมการก่อนนะครับให้มันเป็น fxy เท่ากับศูนย์ fxy เท่ากับศูนย์เนี่ยก่อน ถัดไปผมก็จัดรูปให้มันเป็น x โดดๆสมการหนึ่งแล้วก็ y โดดๆสมการหนึ่งนะครับ สมการแรกเนี่ยเราก็จะใช้ในการวนลูปหา x ตัวใหม่ สมการที่สองเราก็จะใช้ในการวนลูปหา y ตัวใหม่นะครับ ก็ เสร็จแล้วถัดไปผมก็เริ่มเลือกค่าเริ่มต้นครับ ผมก็เลือก x กับ y มาคู่หนึ่งเป็นค่าเริ่มต้น ผมก็เอา x y เนี่ยแทนเข้ามาใน gx y อันนี้ก่อน ผมก็ได้ x ใหม่ออกมานะครับ ถัดไปผมก็เอา x y เริ่มต้น ตรงนี้จะมีสองทางเลือกนะครับ ถ้าเรายังคงเอา x y คู่ที่เป็นคู่เริ่มต้นมาแทนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ y ใหม่ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นอันจบรอบ เสร็จแล้วก่อนที่จะดูว่าเราต้องขึ้นรอบถัดไปไหมเนี่ยเราก็เช็ค error เหมือนกับที่เราเคยทำกับตัวแปรเดียวแหละครับ ก็เราคราวนี้แต่คราวนี้เราต้องทำสองตัวแปรนะครับ เราก็ต้องดูว่า error ของ x เนี่ยมันเล็กกว่า tolerance หรือยังนะครับ ดูว่า error ของ y เนี่ยเล็กกว่า tolerance หรือยังนะครับ ถ้าทั้งคู่เนี่ยมันผ่านเงื่อนไขในการเช็คแล้วเนี่ยว่ามันเล็กกว่า tolerance แล้วทั้งคู่เนี่ยถึงจะหยุดคำนวณได้นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งถึงก่อนก็ก็ยังต้องคำนวณไปจนกว่าอีกตัวหนึ่งจะจะถึงเหมือนกันนะครับ ก็คราวนี้ถ้าเกิด error ทั้งคู่เนี่ยมันเล็กกว่า tolerance แล้วเนี่ยก็หยุดคำนวณได้ก็เอา x i บวกหนึ่งกับ y i บวกหนึ่งล่าสุดเนี่ยเป็นคำตอบ แต่ถ้ามันยังไม่เล็กกว่า tolerance เนี่ยเราก็ต้องขึ้นรอบถัดไปนะครับ โดยที่ใช้ x i บวกหนึ่ง y i บวกหนึ่งรอบนี้เนี่ยไปเป็นค่าเริ่มต้นคือ x i y i ในรอบถัดไปนะครับ แล้วก็คำนวณซ้ำ iteration อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้หน่อยนะครับ จังหวะเนี้ยตอนที่เราเอา x เริ่มต้นกับ y เริ่มต้นแทนเข้าไปใน g x y เนี่ยเราจะได้ x ตัวใหม่ออกมา เสร็จแล้วถ้าเรายังคงใช้ค่า x เริ่มต้นกับ y เริ่มต้นคู่เดิมเนี่ยแทนลงมาใน h x y เนี่ยเราก็จะได้ y ใหม่ออกมานะครับ ตรงที่เราแทนตรง h x y เนี่ยเรามีทางเลือกอยู่สองทางก็คือเราจะใช้ x เริ่มต้น y เริ่มต้นคู่เดิม หรือเราจะเอา x ใหม่ล่าสุดตรงนี้เลยเนี่ยลงมาแทนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะผมเขียนให้มันครอบคลุมหน่อยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือนะครับเราอาจจะเขียนว่าเป็น h ของ x i บวกหนึ่งกับ y i อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือแล้วแต่เราว่าเราอยาก ว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับ พอเดาได้ไหมครับว่าใช้ xi yi เริ่มต้น หรือว่าใช้ xi บวกหนึ่งล่าสุดที่ได้มากับ yi เริ่มต้นเนี่ยแบบไหนมันจะเร็วกว่ากัน พอเดาได้ไหมครับ แบบนี้มันจะเร็วกว่า เพราะว่าเรามี x ตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับ เราดึงลงมาใช้เลยอย่างเงี้ยอันนี้จะเร็วกว่านะครับ แต่ถ้าเราใช้อันนี้มันก็จะช้ากว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิธีเชิงตัวเลขมันก็ไม่เสมอไปว่ายิ่งเร็วยิ่งดี ในบางครั้งเนี่ยพอเราทำเร็วเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะกระโดดข้ามคำตอบหรือเลยคำตอบไปก็ได้นะ บางทีช้าหน่อยเนี่ยมันอาจจะ converge ก็ได้ เร็วเกินไปอาจจะ diverge ก็ได้อันนี้ก็ก็ต้องลองอย่างเดียวครับว่าแบบไหน แต่ถ้าเป็นเราเราก็คงจะเสี่ยงก่อนถูกไหมฮะก็คือลองใช้แบบวิธีเร็วก่อน ถ้ามันได้คำตอบก็ได้เลยนะครับ ได้เร็วเลย แต่ถ้ามันไม่ converge ก็เดี๋ยวค่อยถอยกลับมาเป็นแบบ slow step หน่อยนะครับ ทีนี้ เวลาเราทำ one point iteration ในตอนตัวแปรเดียวเนี่ย เราก็มีวิธีเช็คใช่ไหมครับ ที่ว่าถ้าอะไรอะ g prime x ขนาดของ g prime x มันน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะ converge มากกว่าใช่ไหมฮะจำได้ไหมที่เราวาดรูปนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าอ่าตรงนี้เป็นแบ่งเป็นสี่ส่วนใช่ไหมครับ ถ้าถ้ากราฟ จี เอ็กซ์ ของเราเนี่ยเวลามาเขียนแล้วมันตกอยู่ในช่วงนี้ หรือว่าตกอยู่ในช่วงนี้เนี่ย โอกาสที่จะ converge มันก็มากกว่า เวลามี สอง ตัวแปรก็เช็คคล้ายๆกันนะครับ ก็คือดูว่า curl g by curl x กับ curl h by curl x เนี่ย ถ้าขนาดมันบวกกันน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาส converge มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้า curl g by curl y กับ curl h by curl y มันบวกขนาดมันบวกกันแล้วน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ converge มากกว่านะครับ ก็คอนเซปต์คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่ากรณีตัวแปรเดียวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นสองมิติ แต่พอเป็นสองตัวแปรมันจะกลายเป็นพื้นผิวละนะครับ มันก็จะจินตนาการยากหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ก็ในทางคณิตศาสตร์มันมีพอมีลู่ทางในการเช็คได้นะว่าจัดรูปแบบไหนแล้วมันจะมีโอกาส converge มากกว่ากัน แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจริงๆคือถ้าถ้าระบบสมการมันไม่ใหญ่จริงเนี่ยไม่มีใครมาเช็คแบบนี้แล้วก็คือเขาก็ลองเลยก็คือเนี่ยลองจัดรูปดูเลย แล้วดูซิ converge ไหม ถ้าไม่ converge ก็ลองจับคู่กันใหม่จับคู่ใหม่จับคู่ใหม่ดูอย่างเงี้ยนะครับของจริงก็จะทำกันอย่างนี้เพราะฉะนั้น one point iteration นี่ก็ไม่ไม่ยากนะครับ ก็แค่มีค่าเริ่มต้นนะครับ แทนนี่แทนนี่ได้ x ใหม่ y ใหม่มา ดูว่า x ใหม่ y ใหม่มี error เล็กหรือยัง ถ้ายังก็คำนวณต่อ เวลาขึ้นรอบถัดไปก็เอาคำตอบในรอบนี้เป็นค่าเริ่มต้นในรอบถัดไปนะครับ ก็ย้อนกลับมาแทนตรงนี้ใหม่ได้ x ใหม่ y ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูซิว่า x ใหม่ y ใหม่เล็กหรือยัง ถ้ายังก็ย้อนกลับมาแทนขวาแล้วก็ได้ค่าใหม่ทางซ้ายอีกก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะลองทำตัวอย่างใน Excel ให้ดูนะครับว่าว่าวิธีนี้ใช้งานยังไง